ค่ะพบกันอีกครั้งนะคะเด็กๆในกิจกรรมการหวีผม แล้วก็ แต่ง ผมให้สวยงามนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาแนะนำ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็มีกระจกนะคะอันนี้กระจกสำหรับส่องดูนะคะหลังจากเรา แต่งตัวแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือหวีนะคะหวีเราหวีผมนะคะคุณครูจะทบทวนเรื่องการหวีผมอีกทีนึงนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือโบ หรือกิ๊บสำหรับติดผมนะคะสองอันเด็กๆก็สามารถเลือกได้นะคะที่เด็กๆมี เอามาใช้นะคะ เอาล่ะ อันดับแรกเรามาหวีผมให้สวยงามก่อนนะคะ อาอาจารย์ใหญ่ขออนุญาตนะคะ อาถอด หน้ากากอนามัยนะคะ วิธีหวีผมนะคะอันนี้คือหวี นะคะเราหวีด้านข้างก่อนนะคะ เอามือจับข้างบนแล้วก็หวีลงมา ด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลย หวีจนกว่าจะเรียบนะคะ แล้วก็มาด้านหลังค่ะ อ่าถ้าผมแสกเราก็หวีตามแสกถ้าบางคนมีหน้าม้าก็หวีหน้าม้านะคะ อ่า ซ้ำอีกทีนะคะเราหวีด้านข้างด้านขวา หวีให้เรียบนะคะ และต่อไปก็มาหวีด้านซ้าย ข้างซ้าย ด้านหลัง ถ้ามีผมมาเราก็จะหวีข้างหน้านะคะ อ่า ดูสิคะว่าเราหวีผม เสร็จแล้วนะคะ เราก็มีกิ๊บมาแต่งประดับให้สวยงามนะคะ เด็กๆเวลาจะติดก็ต้องส่องกระจกใช่ไหมคะ ดูซิผมที่เราหวีสวยหรือยัง อ่าติดผมนะคะเด็กๆก็ส่องกระจกจะใช้กิ๊บ ติดด้านไหน ระหว่างสองอันเด็กๆมีสิทธิ์เลือกนะคะ อ่า อืม อาจารย์ใหญ่อยากได้กิ๊บอันนี้นะคะ อันนี้มีวับวับด้วยนะคะ แล้วแต่เด็กๆนะคะ อ่า อันนี้กิ๊บสำหรับติดผมเมื่อติดแล้ว เราก็จะส่องกระจกดูนะคะ เพื่อความสวยงาม ว่าเหมาะหรือยังติดตรงนี้ดีหรือยังนะคะ กระจกก็ใช้สำหรับส่องค่ะ โอเค คุณครูสวยแล้ว เด็กๆล่ะคะ ไปหวีผมแล้วก็ติดคลิปแต่งตัวนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ คลิปที่เด็กๆมีอยู่นะ ก็จัดการแต่งตัวได้เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ก็จบคลิปเรื่องการหวีผมติดกิ๊บค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ